รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาใจช่วยด้วยครับนี่ครับ ทางเดินลงไป ตรงนู้นคือเบ็ดเราอยู่นู้น แต่เราต้องดูดีครับมีหิน ไซส์เบ้อเร่อเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้ผมมาอยู่ที่ เขื่อนป่าสักแล้วครับขอพระครับ หมายเดิมฮะแต่วันนี้มีน้าๆมาเยอะหน่อย บรรยากาศ เหยื่อเหลือครับ จะลองเหยื่อดูว่าใช้ได้เปล่านี่ครับ บรรยากาศนะเขาพระครับเลยมาหน่อยเนาะ ในแพสามน้ำมาไงก็เป็นกำลังใจด้วยผมครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็ เราจะใช้เหยื่อเหลือนะครับ ของน้ายืนเย่อครับ ไปตกปอเหมยมาเหลือครับนี่ครับ เขาพระครับ ไปรับชมพร้อมกันครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับมาแล้วครับผมตัวแรกฮะกำมังครับ ลงเบ็ดไว้เสร็จเลยครับ ลงเบ็ดได้2ชั้นเนี่ย มาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับกำมังฮะนี่ฮะ ไซส์เบ้อเร่อเลยครับ
Red ค่ะ
นี่เลยครับ โอ้บึ้มเลยครับ ผมตอนนี้ครับเนี่ย เหยื่อยืนเย่อครับแล้วก็ นิ่มผลไม้รวม นี่ไง ไซส์สวยๆครับเขาพาครับโอ้ยปักเลือดแล้วไปแกะ ตัวใหญ่ไหมเนี่ย บึ้มเลย ใหญ่มาก อีกแล้วยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ไอ้สัตว์เดียวโอ้ยตัวใหญ่เว้ย เฮ้ยยังไงนะ โอ้ยตัวนี้ มาแล้วตัวใหญ่เว้ย โอ้ย เอาแล้วครับตัวใหญ่ตัวแรกฮะนี่ฮะ ว้าวยอดเลย รอไซส์อย่างนี้สิ เอาอีกแล้วครับผมกระมัง ตั้งเด็ก ถึงแล้วมั้ง โอ้โห อ๋อแล้ว มาเลยมาเลย โอ้ทับที โอ้ของตัวนี่ มาแล้วครับปูครับ ตัวจิ๋วนะ ครับผมตอนนี้ก็3 โมงแล้วครับ ครับผมตอนนี้ก็3 โมงแล้วครับตอนนี้ก็ เดี๋ยว4 โมงก็กลับมาเก็บของกลับนี่ครับ ได้แต่กระมังครับวันนี้ น้ำแดงทั่วเขื่อนเลยอะ แดงทั่วเลยอะตอนนี้ ปลาใหญ่ไม่ลงไปงมเบ็ดเลยครับมีแต่ปลากระมังทั้งนั้นเลย กระมังจิ๋วด้วย เดี๋ยวรอ ขอพานี่คงจะเว้นๆสักพักหนึ่งครับ ไงก็อย่าลืมติดตามนะครับมะเหมี่ยวศรี Monster Fishing Thailand นะครับ EP หน้าไปที่ไหนก็เป็นกำลังใจด้วยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้มาเยือนเขาพระก็พอได้สนุกอะ พอได้วัดได้อะไรกันอยู่โอเคแต่ปลาไม่ใหญ่อย่างเดียว คันที่2ครับจากทางโน้นปลากินเนี่ยเมื่อกี้เยอะดุ๊บๆเยอะเบาๆครับที่นี่ปลาเยอะไม่แรงเพราะตัวมันเล็ก แต่เบ็ดพวกนี้10 ฟุตเท่านั้นเลยครับ กะมาล่าปลาใหญ่ไม่มีลงเลยครับ คันที่2เยอะยุบๆน่าจะอยู่แล้วล่ะตัวเล็ก นี่ครับวันนี้ก็ใช้ เหยื่อของนายเยอะยืนเยอร์ครับ แล้วก็นี่ มันหมูซิ่ง สุดยอด นี่ครับมีวัวด้วยครับตอนนี้ครับ ตกที่นี่ดีนะครับมีลุงมาขายน้ำขายก๋วยเตี๋ยว นี่ น้ำกี่บาทอะลุง ไปครับเนี่ยฮะบรรยากาศครับตอนนี้ขึ้นมาซื้อน้ำครับ นี่สไปซี่ จะล่วงไหมเนี่ย ลองเดินดีๆครับ <laughs> เราใจช่วยด้วยครับนี่ครับ ทางเดินลงไป ตรงนู้นคือเบ็ดเราอยู่นู้น แต่เราต้องดูดีครับมีหิน เดี๋ยวเราหินไป ไอ้ดำ โอ้ยหมดแรงว่ะ ขาอ่อน ไอ้ดำทำไรอะ ทำไมเยี่ยวใส่รถกล้องกูนะ ไปหลบก่อน หมดแรงกันไปแล้ว นี่ครับผม ครับผมมาอีกแล้วครับปลาทูฮะนี่ครับ นี่เขื่อนป่าสักครับหอพระ กระมังล้วนๆปลาใหญ่ไม่ให้เข้าเลยครับวันนี้ เป็นกำลังใจด้วยครับผมนี่ก็อย่าลืมตาม Monster Fishing Thailand ครับ EP หน้าไปที่ไหนก็เป็นกำลังใจด้วยครับผม ตอนนี้กำลังนัวครับ นัวเนี่ยแหละเหนื่อย กระมัง ไปดูต่อไปครับครับโอ้โหมีวัวด้วยครับที่นี่ เดินอยู่ข้างบนโอ้โหแน่นอนเลยมี2ตัวเลยตรงนี้ ว้าว นี่ครับ มารอเศษอาหารครับตอนนี้ นี่ก็รอปลากินครับ วันนี้เป็นวันที่น้ำไม่ดีนะน้ำขุ่นคักเลย ขุ่นทั่วเขื่อนเลยอะ ปลาใหญ่ไม่มากินแล้วครับมีแต่กระมังฮะตอนนี้ นี่ฮะน้ำวางไป คนเยอะมากครับ ริมนู้นก็มี ไปครับลุ้นกันต่อไปครับผม มีตัวเล็กกินอยู่นะ ทำใหญ่เลยนู่น หมดแล้วครึ่งชั่วโมง อะไรของมึงกันเนี่ย ครับผมตอนนี้โดนลุยแล้วครับ ทั้งด่างทั้งดำเลยอ่ะ ตัวอะไรตัวเห็บปะเนี่ยไอ้ห่า ไอ้ด่างเห็บปะเนี่ย ตัวอะไรวะ เจอหมาเจ้าถิ่นมาลุยแล้วครับตอนนี้ครับ นี่ครับบรรยากาศครับลมแรงมากครับน้ำขุ่นคลักเลย ขุ่นเต็มเขื่อนเลย มีแต่กระมังครับมาสองเที่ยว ปลาใหญ่ไม่ได้ครับ มันก็มีขึ้นฮุบนะแต่ว่ามันไม่กินเบ็ด มีปลาขึ้นฮุบใหญ่ๆแหละยี่สกหรืออะไรไม่รู้ตัวใหญ่ๆมาก แต่ก็ไม่ยอมลงไปงมเหยื่อ ฝั่งนู้นซัดกันนัวเลยครับ ไปครับลุยต่อไปครับผม มันเอ็นป่ะไม่รู้อะไรเงี้ย ตอนแรกมองแล้วก็ โอ้ได้ปลาด้วย ได้ตัวแล้วครับ สู้หน่อยสู้หน่อยสู้หน่อยไม่สู้เลย ไม่สู้เลยครับใจเย็นครับ โอ้ปลาตีนปลาตีน ครับผมตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ4 โมงแล้วครับ นี่ครับ มาดูผลงานวันนี้ครับเดี๋ยวเก็บเบ็ดละ ดูผลงานวันนี้ครับ วันนี้เรามาดูผลงานวันนี้กันครับผู้ชม ผมได้ ผมดูสรุปผลงานวันนี้ครับ กระป๋องเต็มอะ <laughs> ร่วมเต็มกระป๋องครับ ตัวใหญ่ก็มีนะ กระมังล้วนๆครับผม นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวให้พี่แกดีกว่า เราไม่กลับบ้านหรอกปลาขาว ยังไงก็อย่าลืมตาม Monster Fishing Thailand ครับ EP หน้าไปที่ไหนก็เป็นกำลังใจด้วยผม ไปแล้ววันนี้ ผมปวดใหญ่แล้วโอ้ย นะครับ มาได้อยู่ ได้ไหมเนี่ย ครับ แบ่งกันครับผม
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ